สวัสดีค่ะ พบกับ Doung กินไปเที่ยวไปค่ะ เมนูง่ายๆนะคะ ทุกคนทำได้ค่ะ เมนูง่ายๆ ทานเส้นค่ะ เมนูเส้นนะคะ ทานง่ายๆค่ะ สวัสดีค่ะ คุณติ๊กรักบ้านเกิด สวัสดีค่ะ น้องแก้วตาคนสวย ทานเส้นค่ะ เมนูง่ายๆเนาะ ทุกคนทำทานได้เนาะที่บ้าน <laughs> เมนูเด็ดนะคะ ง่ายๆ ทำได้ทุกคนค่ะ เด็กก็ทำได้เนาะ ทานเส้นนะคะ วันนี้เมนูเส้นค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณติ๊กรักบ้านเกิด สวัสดีคุณชีวิตไม่เคยหยุดฝันค่ะ เมนูเส้นใส่เนื้อหมูนะคะ เมนูเส้นไม่มีน้ำนะคะ คุณติ๊กบอกว่าจะทอดหมูกินกับข้าวเหนียวเหมือนกัน ใช่ค่ะ อันนี้หมูเป็นชิ้นๆเลยเนาะ ชิ้นใหญ่ๆนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะน้องยูยี่เลิฟที่3ขอบคุณมากค่ะ เมนูเส้นนะคะวันนี้ ร้อนมาก ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่า กินเส้นพี่วานกินเส้น กินเส้นกินเส้นเมนูเส้นวันนี้ เด็กหอเด็กหอ เมนูเส้นนะคะ น้องยุยี่บอกว่า สวัสดีพี่สาวดวงของน้อง <coughs> ขอบคุณมากค่ะ เมนูทานเส้นนะคะวันนี้